มันยังบ่ตาย ปีกมันกระพือกระพืออยู่ ยุงใหญ่ สายพันธุ์หยังน้อ เกิดมาก็อาจจะเคยเห็น ขามันลายคืออันขาวดำ
เอาไปให้คนเบิ่งตัว ยุง
นะ ปีกมันยังติ่งอยู่ ถึกยากันยุงแล้ว ไก่สับกัน
อิ่มอยู่ มึงจังบ่เกลือไก่
โตห้าวจักเบิ่งเทียบกับมือ โอ้ โตบักใหญ่ยุง